สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนมื้อนี้มาพ้อกับผมนิกรทั้งสองน้องนะจ๊ะคือเก่านะครับเนาะ
มาเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
มื้อนี้มา มื้อนี้มาพ้อกับผม อยู่ครัวนี่น้อยคือเก่าอะครับมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่ง นึ่งปลานิ่นนะครับเด้อมื้อนี้เฮ็ดนึ่งปลานิ่นปลานิ่นกินมื้อนี้
ข้าวเหนียวตำแจ่วไหน
นึ่งข้าวเหนียวนึ่งปลานิ่นตำเจียว
เอามาเปิดฝาเบิ่งเบิ่งเขา
ปลาร้านี่แหละ สุกแล้วมั้งนี่ ปลานิ่นนี่สุกแล้วล่ะ
นี่แหละจ้ะเออนี่จ้ะนี่อ่ะ
สุกแล้วนี่
ห่อนวูวูอยู่บ้าน
อ่าสุกแล้วหนึ่งปลานิ่นสุกแล้วแหละข้าวเหนียวยังบ่สุกข้าวเหนียว
มีหยังแน่จ้ะบ้านมีหยัง
เอานี่ที่ตำแจ่วตำแจ่วนี่ผักลวก
ก็ผักลวกเอามาเบิ่งกันนะมีผักหยังโอ้นี่นะจ้ะ
นี่ผักลวกก็มี นอคาอ่อนปลูกไว้นี่แหละก็ไอ้แหนง
ผักขมต้มแหนงหน่อไม้
แหนงหน่อไม้นี่แหละผักขมต้มนี่แหละเอาแกงนะมันนี่แถวจิ้มมาจิ้มมันก็แจ่วนี่แหละ
จ้ะ เอาบ้าน ตำแจ่วจ้ะบ้าน
ตำแจ่วสักหน่อยก่อนนี่พริกพริกก็ไอ้
อารมณ์อารมณ์ตำข้างล่างมันดัง
พริกก็หอมเผาขั่ว
นี่จ้ะพริก
พริกสดขั่ว
ขั่วใส่
ก็หอม
ตะไคร้ใส่ข่าหอมๆจ้ะตำ
เดี๋ยวนี้ตำใส่น้ำปลาร้าสด ไอ้บ่สดปลาร้าปลาร้าสุกอะปลาร้าสุก
ปลาร้าต้มจ้ะปลาร้าต้มจ้ะนี่นี่ปลาร้าต้มจะหอม
ปลาร้าต้มปลาร้าต้ม
ปลาร้าอันนี้ อันนี้เฮ็ดเองจ้ะปลาร้าผสมเอง ปลาร้าส้มตำเรามาเดี๋ยวใส่แจ่วเพราะว่ามันหอมจ้ะ อากาศก็ร้อนร้อนฝนก็เพิ่งตกไปแห้งตกแห้งร้อนจ้ะ <laughs> ที่เราจะเป็นตำแจ่วหนึ่งปลากันเนาะจ้ะเนาะ กับมีข้าวเหนียวจ้ะนี่ ข้าวเหนียวก็ใกล้จะได้ที่แล้วมั้งจ้ะนี่ข้าวเหนียว จ้ะ หนึ่งบ่หลายจ้ะเพราะว่ากิน พี่น้องกินอยู่ผู้เดียวเพราะว่า ไอ้ก้อนก็หลานแล้วก็บ่ค่อยกินข้าวเหนียวกัน จ้ะนี่ อากาศก็ร้อนค่ะฝนเพิ่งเศร้าตกว่าหั่น ฝนลงฤดู นี่เราจะกำลังตำนะจ๊ะนั่นนี่ หอมคักจ้ะพริกสดเนาะ ยั่วแจ่วกินกับผักต้มจ้ะนี่นะ <laughs> เพิ่นได้นอคาอ่อนมาจากนี่จากหม่องเฮ็ดงานเพิ่นเพิ่นปลูกไว้จ้ะ
แหนงมันแหนงมัน
นอคาอ่อนแล้วก็มีแหนงหน่อไม้แล้วก็มีผักขมจ้ะ
แหนงก็ไม่
ผักขมมันมาจากบ้านจ้ะ <laughs> เอามาจากจะมาจากบ้านเพิ่นเมืองมันจะหอมใหญ่เห็นเพิ่นปลูกไว้ยอดมันงามแต่เจ้าก็บ่ค่อยกินแต่ก็เลยเอาเอา
เอาพันธุ์มันมา
เอาพันธุ์มันมาปลูกจ้ะ มักต้มกินคือกันจ้ะถึงมันสิใบใหญ่ก็ต้มหวานดี
เอา
นี่แหละจ้ะเพิ่นแล้วแล้วนี่เพิ่นอ่ะ เอาน้ำต้มนี่ใส่หน่อยนึงก่อนจ้ะอ่ะสัก
อ่า
สักหน่อยนึง เครื่องนึงนั่นแหละจ้ะให้มันมีน้ำหน่อยนึง อ่ะ
อ่าโอเค
ประเดี๋ยวเอาน้ำปลาร้าลงจ้ะ ลงหมดน้ำปลาร้าจานบ่เข้ม
น้ำปลาร้าปรุงมาแล้ว
จ้ะ อ่ะ พอพ่อค่อยน้ำซุปไหมอ่ะผงนัวจ้ะผงนัว
น้อยเดียว
จ้ะ บีบบักนาวบิ่งหนึ่งกับพ่อจ้ะพอเฮือนนี่บ่ค่อยกินส้มจ้ะ เอาคนเบิ่ง เข้มกับน้ำต้มซุปใส่จ้ะน้ำต้มผักจ้ะ ตักออกมาเลยก็ได้ป่ะมาใส่นี่ก่อนนะค่อยซิม
เดี๋ยวซิม
เข้มป่ะ
จืด
เอาลงก่อนเอาลงใส่นี่ก่อนก็ได้จ้ะ ตักออกจากครกก่อน
จืดเดี๋ยวใส่น้ำปลาแล้วเนาะ
แล้วค่อยปรุงใส่น้ำปลาอีก แซ่บยัง
อืมพอดีแล้ว
นี่ดาพักนี่จ้ะเนาะ
นะนี่น้ำจิ้มนั่นแหละแจ่วน้ำจิ้ม
อืม เออนี่ดาพักจ้ะ
นี่ผักลวกนี่เดี๋ยว
ไปพอกันหม่องโต๊ะกินข้าวจ้ะ
ไปพ่ออยู่โต๊ะกินข้าวเนาะครับเนาะ
นี่เดี๋ยวกะสิ
เดี๋ยวไปพ่ออยู่โต๊ะเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวกะสิใส่ข้าวนะจ๊ะพอกันโต๊ะกินข้าวนะจ๊ะเนาะ
มาครับมากินกันครับมื้อนี้ เขาแรงครับเขาแรง หนึ่งปลานิ่นครับหนึ่งปลานิ่น
กินผักก่อนก็ได้ชิมแจ่วมังกร มาได้จ้ะมากินกันนี่ก่อนจ้ะหนึ่งผักเอ่อหนึ่งปลาต้มผักกับแจ่วอุ้ยเป็นตาแสบมันเนี่ย
นี่นี่นี่
นอคาออนจ้ะ
นอคาอ่อนๆลวก ลวกจิ้มก็แจ่วเนี่ย ลองเบิ่งดู อืม
แจ่วเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่ อืม
เอาท่าดีแจ่วสมสมเผ็ดเผ็ดจวดจวดจัดจัดได้เห็นบ่นี่บ่เห็นละมั้งบ่พี่น้องเอาใกล้ๆเห็นบ่อ่า หนึ่งปลานิ่นครับหนึ่งปลานิ่น หนึ่งไม่ไหม้สดๆร้อนๆแล้วนี่
ม่วนผักนะผักต้มเปื่อยดี
อืม อืมผักขม ผักขมอ่อนๆ ปลานิ่นสดๆหวานครับ
หมุนพักคำนี้
อืม
ซ่อนก็ได้นะซ่อนอยู่ข้างๆว่าถนัดก็ได้
<laughs> บ่เคยถนัดมือ
บ่แม่นแบบคนคนเป็นจีนเนาะบ่คือคนทางอีสานบ้านเฮาเขาบ่ถนัดมือซ่อนก็มีตัวน่ะพี่เห็นบ่ตักเนื้อปลาเด้อนะ
เอาลองแหนงลองใหม่ลองมึง อืม กรอบหวาน กรอบหวาน
เอาจานขึ้นมาตักกินก็ได้พี่จานหน่อยตักแล้วก็จะ
นม กรอบหวานนมใหม่สด
ใช่ไหมพี่
ข้าวเหนียวเพิ่นก็ รวยๆเลย เนาะ จิ้ม ใส่มือบ่ครับใส่ช้อนนี่ก็เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เอาจานหน่อยขึ้นมาถือไว้ก็ได้พี่
นี่แล้วนี่นี่นี่แบบนี้เลย นี่ถึงจะถนัดถนัด อืม อืม
ซ้ายกระติบเขานะแม่บอกให้เปิดไฟแน่เพิ่นย่านเขาแห้งจ้ะ
อืม
เออ มาจ้ะมากินน้ำกันจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะแจ่วหอมหอมปลาร้าหอมคักจ้ะ มาเด้อมากินน้ำกันจ้ะสุคนน่ะ เขามาเบิ่งน้องแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแหน่เด้อจ้ะเด้อตัวแดงๆกดติดตามผู้ใดว่าได้กดติดตาม ก็กดให้น้องแหน่เด้อจ้ะเด้อนี่ก่อนกดไลค์
อืมกดไลค์
<laughs> มาม่วนพักกันนี่ก่อนจ้ะ อาจสิเก๊ก
มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกัน
คนถนัดกินข้าวเจ้าเนาะอาจสิเก๊ๆกังๆในการ <laughs> เนื้อปลาซ่อนขวด เอาจานขึ้นมานำก็ได้นะแล้วก็ตักน้ำจิ้มราดด้วยจ้ะ <laughs> พอถนัดก็เอาจานหน่อยขึ้นมา
อืมผักหวานเนี่ยนะ
นอกคางามงามจะอ่อนอุ่ยถวยอยู่มาเด้อจ้ะเด้อมากินน้ำกัน
ได้ฝนได้ฝนนะ นอคาได้ฝน ออกนอพอดีเลย เอามา หนึ่งใส่ปลาพอดีพอดี
ม่วนคำใหญ่ๆมันแข็งบ่ บ่ได้แข็ง
มีแต่ผักของถือปากนั่นนะ แซ่บ เอา สิ่งใหญ่ๆแล้ว เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อครับคำนี้
เออจานกันมา
เอามาพ่อแม่พี่น้องมากินด้วยกันนะครับ
ยกจานกันมาตักน้ำจิ้มราดเออแต่ของบ่ถนัด
อืม เอาคำใหญ่ๆลองเบิ่งดู
<laughs> คิดจากหัว เราไปถอนแขวว่าจะเราเลยบ่หันผักคันเพิ่นบ่ได้ไปถอนแขวมาผักซ้ำนี่บ่เหลือเดี๋ยวนี้เรามากินผักจ้ะ <laughs> ร้อนจ้ะฝนตกแล้วยังร้อนอยู่จ้ะ
อืมแซ่บขนาด เอาอีกคำเนาะครับเนาะ
ว่างกลางเด้อจ้ะเด้อ
ขอโทษขออภัยเลยครับ
เผ็ด
เผ็ดครับเผ็ด เอาเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับเด้อครับนี่
ม่วนผักโขมมันก็น่าพี่คำใหญ่ๆอ่อนๆน่ะเนาะผักโขมเอามาจากบ้านผักโขมใหญ่บ้านเฮาเนาะ
อืม
อยู่บ้านมันกินผักโขมแดงๆผักโขมกับนานผัก ที่เพิ่นปลูกหอมแดงน่ะจ้ะเพิ่นจะกินแบบนั้น
คลิปนี้ก็ ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับเด้อถ้าถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับเด้อส่องน้องนะจ๊ะนะครับเด้อ
เฮ็ดให้เบิ่งกินให้เบิ่งแล้วจ้า
สวัสดีครับ
ฝากกันได้อจ้าเด้อผู้ใดบ่ได้กดติดตามกดให้น้องในจ้ะตัวแดงๆเลยจ้ะจ้ะขอบคุณ
เหลือหลายเลย
<laughs> จ้ะตอนนี้เนาะหวัดดีค่ะ